โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับเจ้าหุ่นกระป๋องหรือเจ้า Singularity นั่นเองนะครับได้ข่าวว่าปรับมาใหม่นอกจาก The Night ก็มีตัวนี้นะครับที่ได้ทำการปรับใหม่นะครับ ก็คือเขาจะ ไม่รู้ว่าในนี้ได้อธิบายไว้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดในขณะที่เขา warp นะครับ ที่มี bioport ติดหลังแล้วนะครับแล้วเรากดคลิกขวา warp เนี่ยหรือว่าเรา warp จากกล้องนะครับเราจะวิ่งไวขึ้นอีก 3% นะครับ 3% คือเห็นผลมันเหมือนกับ perk 3% ของแกเบียลนะครับ เหมือนจะนิดเดียวแต่มันก็เห็นผลนะครับ ในส่วนเซต perk ที่เราจะเอาไปเล่นวันนี้ก็คือเซตที่ผมว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับก็คือคำสาปไม่รู้จักตายครับอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็นี่คำสาปของเล่นครับ คือถ้าเกิดเราแขวน คนต่อๆไปเงี้ยครับเขาจะตาบอด แล้วก็เขาต้องวิ่งหาโทเทมนะไม่งั้นเขาก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวตลอดทั้งเกมนะครับ แล้วก็นี่ครับคือความหวังนะ ถ้าไม่มีใครถอนก็ยาวๆถึงขั้นโมลิได้นั่นเองนะครับ ทั้งปั่นช้าทั้งอะไรด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับรอยแจ้อะไรล่ะรอยแก้จิตรกรรม อันนี้ก็ยาวนะครับลองอ่านกันดู แล้วก็ในส่วนของ3 perk นี้นะครับ ถ้าเกิดโดนพังไปเราก็ยังมีเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่รู้จักตายคือถ้า พวกนี้พังไปอ่ะมันจะย้ายนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับรอยแก้ที่จะมาปลุกโทเทมไฟอีกรอบหนึ่งครับคือเราจะจุดโทเทมได้นะครับแล้วก็นี่ครับการจุด1กอง2กอง3กอง4กอง5กองก็ตามนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ส่วน add-on ที่เราจะเอาไปวันนี้ก็คือ ซากถูกเผานะครับ ผู้รอดชีวิตที่ได้รับผลจาก Slipstream นะครับชั่วขณะจะติดสถานะตาบอดนะครับ เวลาโดน ไอ้ก้อนเนืดๆนั้นยิงนะครับแล้วก็แขน Android ครับที่ผมใช้อยู่ตลอดเลยก็คือจะเป็นระยะการติด Slipstream ระหว่างผู้รอดชีวิตแต่ละคนนะครับเพิ่มขึ้น2เมตรนะครับและการแพร่กระจายนะครับเร็วขึ้นอีก 25% นั่นเองนะครับก็คือถ้าเซอร์วิ่งใกล้กันนะครับตัว Slipstream เนี่ย มันจะ ดึงแยกไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับผม เครื่องเส้นผมจะเป็นบวกแต้มไปแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่า ปรับมาใหม่ครั้งนี้มันจะน่าสนใจหรือเปล่าแล้วก็มันจะโหดกว่าเดิมไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม ลุยครับ อย่า เอาแล้วจตุรัสพินาศ แล้วเรามากับ Singularity ที่ปรับมาใหม่กับแพทนี้ครับนอกจาก The Night ก็มีตัวนี้แหละ ที่น่าสนใจนะครับ อ้าวโทเทมไฟก็ตรงนี้ ฉะนั้น นี่เลย และก็ นิ่ง แล้วก็นิ่ง ใครมาปั่นอยู่ตรงนี้ โอ้ตัวเทมไฟแล้วก็อีกตรงนี้ โบ๊ะไปก่อน อ้าว ไม่ตีก่อนไม่สนอะไร มีระยะด้วย อ๋อผมก็กดยิง มันจะยิงให้เอง มันจะยิงให้เองครับ ผมก็กดยิงไป อ้าวชักปลั๊กไปเลย มาเลยขอเด็ด เอาอะไร อะไร อะไรเขาได้ทำไร แล้วเดินผ่านไม้เลย แล้วชักปลั๊กไปก่อนคนหนึ่ง จ้าเอ๋เบบี โอ้ยวิ่งไววิ่งไวปรับใหม่วิ่งไว ปรับใหม่วิ่งไว วิ่งตามเลย โดดน้ำเลย มีใครจะวิ่งมาช่วยเปล่า อ้าวคนละจุด ไม่ถึง เฮ้ยกล้องนี้พังครับ โอเค ปล่อยไปก่อน ผมยังเล่นไม่ช่ำครับผมยังงงๆกับกล้องอยู่ ทำไรเพื่อน ทำไรเจ๊กไอ้เจ๊กอย่าบังอาจอย่าบังอาจขอร้อง ไอ้เจ๊กขอร้องอย่าบังอาจ เอ้า กดผิด มาแล้วพี่โอ้โหมันเล็งให้เราอัตโนมัติ เราไม่จำเป็นต้องอะไรทั้งสิ้น เราไม่จำเป็นอ้าว เอ้า <laughs> ผมมองคนละจุด โอ้โหจะบ้าตาย นี่คือความยังไม่ชำนาญนั่นเอง เช็คตรงนู้นอะ ยัง ตรงนี้ ยัง ตรงนี้ ยัง เราควรจะมาติดไว้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ นี่เลย อุ้ยปั่นเยอะปั่นเยอะ มาเลย ปูดปาดวิ่งมาแล้ว หนึ่งโบ๊ะ แล้วผมตามมาอีก นี่ไง
Such a sad lower form of existence.
โอ้ย พี่ซิงคูลาริตี้ก็พูดแรงโพด ตรงนี้ก็ยัง โอเค ไปก่อน เราน่าจะติดเหมาะสมแล้วครับตอนนี้ คิดว่านะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ ไอ้ ใคร อุ๊ นี่อ่ะโดนไปก่อน แล้วผมรอตรงนี้เลย วิ่งมาละ เฮ้ยมาแล้วพี่คลอเดตโบ เอายังไงยังไง เอา ยังไงยังไง ยังไงคอเดตวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วนะคอเดต อุ๊ย achievement ปลดล็อกเลยครับ
Gene integrity,
โอเคช่วยไปละ
78%.
เอาแตกเลยครับ เอ๋ <laughs> ย่องอะไรวะเพื่อน อยู่ในนี้เหรอ โอ้ยโอ้โห พังต่อหน้าต่อตา บังอาจมาก บังอาจมากบังอาจมาก บังอาจอะไรขนาดนั้นเพื่อน เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ปั่นกันเลยครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้ระเบิดตรงไหน โบ๊ะ ตรงนี้พอเห็นปะ โหเขาวิ่งออกไปนู่นครับ ถึงปะ มาในระยะหน่อย <laughs> นายถือในมือแต่นายไม่ปลดอ่ะเพื่อน โอเคคนหนึ่งปั่นต่อครับ งั้นผมมาหาคนนี้เลยแล้วกัน ใครให้ปั่นต่อ ใคร ใคร ดักเลย เดินใส่ไม้เลย ไม่ มาเลย นี่ไงนี่ไง มาแล้ว จะวน หลงหลง หลงสิอย่างนี้ เฮ้ยเขาวิ่งอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> โดนไปก่อน มาเฟิงหมิน
Gene integrity, 96%.
ไป อุ๊ยผมลืม อ้าวตัวนี้ไม่ได้ เจ๊ก เฮ้ย กดผิด อุ้ยต้นไม้บัง ไม่มาแล้วเจ๊กมาแล้วเจ๊ก ผมมาแล้วเจ๊ก เฮ้ย วิ่งไปนู่นครับ บอทน่าจะวิ่งมาช่วยเพื่อนนะ ผมคิดว่านะ ไม่ช่วยเหรอ อ๋อวิ่งกลับวิ่งกลับ <laughs> โดดไปแล้ว เดินใส่เลย เดินใส่เลยแล้วกัน บอทมันเปิดกรอบจุกเรานะครับ คำนึงไว้ ที่ออกมาสิ โอ้วิ่งไปนู่นโอ้ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่ตรงนี้ตรงไหนใกล้วะเนี่ยโอเค ออกเลยแล้วกัน ผมเริ่มงงกับกล้องละ จากเหลือหนึ่งอยู่ๆก็ลุกสาม เจ๊กโอ้โหลุกไปแล้ว สวัสดีพี่ อะไรหมดใจแล้วหรือ หมดใจแล้วหรือ อุ๊ย เนี่ย บอทมันรู้ครับ ว่าผมว่ามันโดนกล้องเล็งอยู่อะ ไปไหนแล้ว บอทวิ่งไปไหนละ อันนี้ บอทเขาวิ่งไปไหนวะ ผมชอบแพ้บอทมากเลยเว้ยผมบอกให้ เหมือนมีกล้องวงจรปิดอะตอนเนี้ย มองทุกมุม จะไปทางไหนเพื่อน นอกจากจะแอบแค่นั้นตอนเนี้ย เอ๊ะ เข้ากันขึ้นแล้วครับ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน เอ้าผมไม่ได้ปักตรงบ้านไว้เหรอ เดี๋ยวเราเอา ออก2คนก่อนครับ โอเคแจ้งจุดแจ้งจุด แจ้งจุดอยู่ตรงไหนเพื่อน จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ อ่ะ ไม่เว้ย เขาเจ็บอยู่ไม่น่าจะ เสียงเงียบขนาดนั้นนะ เสียงอยู่ตรงนี้ครับ หวัดดีใครเอ่ย กระทืบเร็ว กระทืบเร็ว อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ ผมหูฝาดปะวะ เหมือนได้ยินเสียงคนอยู่บ้านเหล็กครับ เขาไปเนียนไหนของเขาวะ โหแล้วหิวตัวเองเสร็จแล้วด้วย แล้วเขาไม่ปั่นนะ โอเค ในเมื่อเนียนใช่ไหม เนียนเราก็ต้องใช้แผน2ครับผม ก็คือ อุ้มแล้วเดินให้เซอร์หลุด
Genes.
ให้บอทมันหลุด เดินให้บอทมันหลุด หลุดสิ เออ ไปทีนี้ เอ้า จะลงห้องวีทำไม หรือเพื่อนนายอยู่นี่ หืม เช็คตู้แค่นั้น ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ทีนี้ก็หาเจ้าบอทครับ บอทมันล็อกหลุมด้วยดิ บอทล็อกหลุมด้วยดิ ถ้าเกิดบอทเหลือคนเดียวนี่คือชิบหายเลยนะ
Genetic material ready for transport.
บอทมันล็อกเลย คือแบบมันเดินหน้าตรงไปเลย หลุมอยู่ไหน ฉันไปทางนั้น <laughs> โอเค แตกไปแล้วครับ เนียนเหรอเพื่อน เนียนเหรอ โอเค เราก็จัดให้ นี่อ่ะ โอ้โห 5 เครื่องครับ
You are about to be made perfect.
5 เครื่อง ไม่ได้ปั่นกันเลย บอกเลยว่ามันตึงมากๆ ปรับใหม่มานี้ Singularity โอ้โห เกินไปไหม โอเค quest เราเสร็จด้วยครับ โอ้โห ไล่ขนาดนี้ ได้บวก1ถามจริง ได้บวก1ได้แต้ม60,000เราทำอะไรวะ อำมหิตเต็ม เต็ม อ๋อ บูชาเราบูชาน้อยเหรอ เราก็แขวนทุกคนนี่ โอ้โห คอเด็ด หยามเกินไปหรือเปล่าเอามา perk เดียว โอเคครับผมสำหรับ Singularity หรือเจ้าหุ่นกระป๋องก็ประมาณนี้ครับผมในการปรับใหม่ก็ถือว่าเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยครับเขาเดินไปด้วย 3% เวลาที่เรา วาร์ปไปนะครับมันจะเร็วขึ้นอีก 3% นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Singularity ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ